ท่านผู้ฟังคะ หลายอย่างในชีวิตเราทำให้เราจิตตก และเมื่อเราจิตตกนั้น ปัญหาในชีวิตหลายอย่างก็จะงอกเงยขึ้นมาเหมือนดอกเห็ด หลายท่านมองหาการสะเดาะเคราะห์ เพื่อบรรเทาความทุกข์ที่มี ซึ่งบางทีอาจเชื่อถือได้ บางทีก็เสียเงินฟรี คลิปนี้บัวบูชาชาแนล ขอน้อมนำพระคาถาบทหนึ่ง ซึ่งมีอานุภาพมากในการพลิกดวงชะตาได้เองที่บ้าน มาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ คนที่โดนทักว่าดวงตก ชะตาไม่ดี เงินทองไม่มี ราหูเข้า พระเสาร์แทรก ที่ฟังแล้วทำให้หลายคนจิตตก เมื่อจิตใจอ่อนแอ สิ่งไม่ดีทั้งหลายก็เข้ามากล้ำกรายได้อย่างง่ายดาย และมักไปแสวงหาสถานที่หรือพิธีกรรมเพื่อสะเดาะเคราะห์ แต่ใครจะรู้บ้างว่า มีอีกพระคาถาหนึ่งที่สวดแล้วมีอานุภาพมากในการคุ้มครองดวงชะตา พลิกดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องไปร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ เพียงแค่สวดอยู่ที่บ้านทุกๆวัน นั่นคือคาถาบูชาดวงชะตานั่นเองค่ะ พระคาถานี้มีที่มาด้วยกันสามแห่งคือ ตำรับของสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ที่ได้ถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งที่ทรงออกทัพจับศึก เพื่อให้พระคาถาดังกล่าวคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย โดยมีคติให้ผูกดวงชะตาขึ้นมาเรียกว่าดวงพิชัยสงคราม หรือผูกเป็นยันต์พิชัยสงคราม เพื่อหนุนดวงชะตา แล้วใช้พระคาถานี้ภาวนา จะหนุนดวงชะตาให้แข็งแกร่ง แต่ในปัจจุบันการผูกดวงพิชัยสงคราม มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ดังนั้นผู้ที่ไม่สะดวกในการผูกดวง จึงนิยมท่องบทสวดคาถาบูชาดวงชะตาเพียงอย่างเดียวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าคาถาบูชาดวงชะตาตำรับพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ยังเป็นตำรับเดียวกับคาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิมพุทธสโร วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ด้วย และเป็นตำรับเดียวกับหลวงปู่โง่นโสระโย วัดพระพุทธบาทเขารวก อำเภอสะพานหินจังหวัดพิจิตรอีกด้วยค่ะ การสวดภาวนาคาถาบูชาดวงชะตา ให้ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca pamuñcatha sasibhummo ca devānaṃ vuḍḍho lābhaṃ bhavissati jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhuketā ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti, sabbadukkhaṃ vinassanti, sabbarogaṃ vinassanti, lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā sabbadevā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. อานุภาพของคาถาบูชาดวงชะตานั้น ยังได้รับการยืนยันโดยบันทึกของหลวงปู่โง่น สรโย จากหนังสือหลวงปู่โง่น สรโยอีกด้วยว่า สวดคาถานี้แล้ว จะมีอานุภาพเหนืออริศัตรู เทวดาผู้เป็นใหญ่จะปกป้องภัย และบันดาลความสุขให้กับผู้สวด เกิดลาภผล มั่งมีศรีสุข และหลวงปู่โง่นท่านยังได้เน้นย้ำให้สวดตามกำลังของวัน คือ วันอาทิตย์สวดหกจบ วันจันทร์สวด 15 จบ วันอังคารสวดแปดจบ วันพุธสวด 17 จบ วันพฤหัสบดีสวด 19 จบ วันศุกร์สวด 21 จบ วันเสาร์สวด 10 จบค่ะ ท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าดวงพิชัยสงครามคืออะไร ดวงพิชัยสงครามหรือยันต์พิชัยสงคราม เป็นดวงชะตาที่มีความสำคัญมากในระบบโหราศาสตร์ไทย เพราะเป็นดวงที่ผ่านการคำนวณอย่างละเอียดพิถีพิถัน ตามกฎเกณฑ์ในคัมภีร์สุริยญาต คัมภีร์มานัส ซึ่งเป็นคัมภีร์หลักในวิชาโหราศาสตร์ ภายในดวงพิชัยสงครามมีการแจ้งเลขเกณฑ์ อันเป็นผลที่ได้จากการคำนวณในแต่ละขั้นตอนของคัมภีร์ไว้ในตาราง เช่น ตำแหน่งดาวพระเคราะห์ สมผุดฤกษ์ และมัธยมพระเคราะห์ ตลอดจนอัตรา เกณฑ์การคำนวณต่างๆที่สำคัญ โดยแต่ละดวงชะตาผลของการคำนวณจะแตกต่างกัน เพราะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดเจ้าชะตาตั้งต้นคำนวณ นอกจากโหราศาสตร์ในดวงพิชัยสงคราม ยังมีพุทธศาสตร์ ไสยศาสตร์ และประกอบรวมกันขึ้นเป็นยันต์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยมีการเขียนอักขระคาถาต่างๆล้อมรอบไว้ในดวงชะตาด้วย การทำดวงพิชัยสงครามนี้ อาจารย์ท่านว่าหากทำไว้จะให้คุณอยู่สองในคือ 1. มหาอุด เป็นการป้องกันเคราะห์ร้าย แคล้วคลาดปลอดภัย ภยันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น 2. มหาลาภ เป็นการทำให้มีผลหรือมีความสำเร็จเป็นสิริมงคล ประสบพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ไม่ตกต่ำไม่ขัดสน ในสมัยก่อนนั้น ผู้ที่จะมีดวงพิชัยสงคราม จะต้องเป็นบุคคลระดับชั้นแม่ทัพ นายกอง หรือเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ขึ้นไป ตลอดจนพระมหากษัตริย์ เพราะสมัยนั้นเรื่องโหราศาสตร์เป็นเรื่องในรั้วในวังเท่านั้น การคำนวณดวงพิชัยสงครามตามกฎเกณฑ์ซับซ้อนและใช้เวลามาก จึงยากที่ชาวบ้านสามัญชนคนธรรมดาทั่วไป จะมีดวงพิชัยสงครามไว้บูชานั่นเองค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาข้อมูลและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมา ณ ที่นี้ บัวบูชาชาแนล ขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ธรรมเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ